ทำไมตำรวจทำดีไม่มีใครชม มันเป็นธรรมชาติมากนะความดีไม่ค่อยมีใครจดจำแต่ความระยำจำกันจนตายใช่ไหมครับคุณสังเกตดูคนที่เป็นฮีโร่เนี่ยนะ ใหม่ๆก็เห่อได้พักเดียวนะแต่ถ้าฮีโร่พลาดนะ ผู้คนพร้อมจะลุมกระทืบนะแต่คนที่เหี้ยเนี่ยพอสำนึกผิดเนี่ยโอ้โหผู้คนแซ่ซ้องสรรเสริญ อันนี้คือสัจธรรมตำรวจนี่ครับหน้าที่ตำรวจคือดูแลประชาชน มันคือหน้าที่ครับตำรวจจะทำดีได้ไงการทำตามหน้าที่ก็คือก็ทำตามหน้าที่ จะมาเอาคำอวย เชิญชวนได้ไงครับ มีคนบ่นว่าตำรวจทำดีไม่เคยได้รับคำชมเชยมีแต่คำด่าเอาไอ้เหี้ยพูดแมวแมวงี้ได้ไงอ่ะการทำตามหน้าที่แล้วก็มีเงินเดือนเป็นของรางวัลเนี่ยมันก็ถูกต้องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณทำตามหน้าที่คุณจะมาเรียกร้องทวงบุญคุณอะไรจากประชาชนน่ะใช่ไหมแล้ววันนี้นอกจากไม่ทำตามหน้าที่ยังทำเหี้ยน่ะคนก็ด่าดิครับเพราะการทำหน้าที่คุณทำตามหน้าที่นะมันไม่ใช่ความดีนะครับเพราะประชาชนต้องจ่ายเงินเดือนเลี้ยงคุณนะคุณจะมาทวงบุญคุณกับประชาชนทำไมแต่คุณทำเหี้ยนะมันก็ต้องสมควรถูกด่าก็ถูกแล้วไงทำดีไม่มีคำชมไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่ามาทวงบุญคุณประชาชนมันไม่ควรจะมีตำรวจทำเหี้ยเพราะตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลประชาชนไงครับคืนชีพด่านทั่วประเทศดีเดย์หนึ่งเมษายนนี้ย้ำต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มีกล้อง ซี ซี ที วี บันทึกภาพทุยทุยสมองมีแค่นี้เองเหรอวะสมองมีแค่นี้จริงเหรอพี่ประกาศคืนชีพด่านทั่วประเทศกูก็เห็นด่านมันมีทุกวันอยู่แล้วนี่ยังไงอดอยากมากไงถึงจะต้องตั้งด่านคุณไปดูประเทศที่เจริญแล้วทั่วโลกนะครับเขาไม่มีด่านครับการตั้งด่านนี่ประชาชนมันได้ประโยชน์เหี้ยอะไรบ้างวะนอกจากจะได้แต่ความเดือดร้อนรำคาญการตั้งด่านมันทำให้ยาเสพติดลดลงหรือเปล่าการตั้งด่านมันทำให้อาชญากรรมลดลงหรือเปล่าการตั้งด่านทำให้สิ่งผิดกฎหมายลดลงหรือเปล่ามันจะมีโจรหน้าโง่ที่ไหนขับรถไปหาตำรวจไอ้ควายตำรวจทั่วโลกเขาไล่จับโจรแต่มีตำรวจประเทศกูเนี่ยตั้งด่านรอโจรมาให้จับมึงใช้สมองส่วนไหนคิดวะการรื้อฟื้นด่านรอบนี้ก็คืออะไรครับนายหิวใช่ไหมขาดรายได้ใช่ไหมทุกวันนี้ประชาชนยังทุกข์ยากไม่พอหรอครับการตั้งด่านก็มีแต่รีดไถอ่ะนะวันนี้นะตำรวจเนี่ยนะการตั้งด่านในถามนี่ว่ามันแก้ปัญหาส้นตีนอะไรได้มั่งมันช่วยลดอุบัติเหตุไหมช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่หยุดยาวมึงลดตัวเลขอุบัติเหตุได้หรือเปล่ากูก็เห็นเหมือนเดิมเลยเหี้ยแล้วมึงจะตั้งกันทำส้นตีนอะไรล่ะมันมีด้วยตำรวจแม่งตั้งด่านรอโจรมาให้จับอ่ะมึงคิดเยอะๆถ้าไม่มีน้ำยากะลาออกไปตำรวจแบบนี้มีไว้กับเปลืองเงินเดือนตั้งด่านในประเทศนี้ส่วนใหญ่หาแดกทั้งนั้นน่ะหาแดกกับรถนี่นะไม่มีเหี้ยอะไรหรอกด่านตรวจอ่ะจะไม่มีคุยอะไรวันนี้ประชาชนเห็นด่านเขาว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ผมถามแค่นี้นะบางพื้นที่ไอ้สัตว์รถติดจะตายห่าขับมาดีๆสามเลนบีบเหลืออยู่เลนเดียวเพื่อจะตรวจพ่อมึงตายมึงจับอะไรได้มั่งถ้าผมมีตำรวจแบบนี้นะถ้าผมเป็นนายกกูปลดแม่งออกหมดอ่ะสมองมึงมีขนาดนี้จริงๆเหรอวะมึงไปแหกตาดูที่มีประเทศไหนมั่งในโลกนี้นะเขาตั้งด่านกันกูถามมึงแค่นี้แหละประเทศเหี้ยเนี่ยด่านโคตรเยอะเลยแต่ไม่ได้แก้ส้นตีนอะไรเลยสมองไม่แค่นี้เหี้ยไม่รู้เจริญเติบโตมาได้ยังไง อยู่ดีแม่งเอากลวยมาขวางถนนไอสัตว์รถชนตูดกันด้วยแม่งเก็บกลวยหนีเย็ดแม่นะพอทีเถอะประชาชนก็รู้ทันพวกมึงหมดแล้วแล้วให้ยกเลิกไอ้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งก็ไม่ยกเลิกสักทีเป็นเหี้ยอะไรหาแดกกันจังเลยนะช่วยบอกเหตุผลด้วยว่าการตั้งด่านมันช่วยอะไรได้มั่งนอกจากสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนถนนมันมาดีๆอยู่เอาของมาขวางแล้วสันดานเสียด้วยนะเลิกด่านแล้วไม่เก็บด้วยนะวางทิ้งไว้อย่างนั้นเฉยเลยนะแล้วมึงคิดว่าโจรมันไม่รู้เหรอว่ามึงมึงตั้งด่านเวลาไหนมันส่งคนมาดูเฮ้ยมันเลิกด่านแล้วเว้ยมันก็ขับรถผ่านด่านไปโดยสะดวกการตั้งด่านมีแต่ประโยชน์พวกมึงนั่นนะทำงานง่ายสัตว์ไม่ต้องทำอะไรอยู่ดีก็ตั้งตั้งด่านเก็บตังค์อ่ะจับส้นตีนอะไรได้มั่งอ่ะแต่ประชาชนสัญจรเขาก็ลำบากถนนควรจะได้ขับรถอย่างสบายน่ะด่านกลางถนนมึงว่ามันมันอันตรายหรือมันปลอดภัยกูเห็นรถชนตูดทีไรตำรวจไม่รับผิดชอบเลิกด่านหนีประเทศที่เจริญแล้วนะเขาไม่ยอมนะเพราะการตั้งด่านนี่คือการริดรอนสิทธิของประชาชนนะแต่ประเทศส้นตีนนี้นะบอกเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐแม่งละเมิดสิทธิของประชาชนตลอดเวลาถนนอยู่ดีๆเนี่ยคุณนี่ดูอ่ะอยู่ดีมีคนมาโบกรถคุณเนี่ยคุณว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิประชาชนหรือเปล่าเขาขับรถเข้ามาดีๆเนี่ยรถมีมาเป็นร้อยๆพันๆคันคุณเอาด่านมากั้นเนี่ยคุณว่ามันคุณละเมิดสิทธิประชาชนหรือเปล่าไอ้คนที่ขับรถมาทั้งหมดมันเป็นโจรทั้งหมดเลยใช่ไหมมันอาจจะมีโจรปนอยู่อ่ะแต่ว่ากูไม่ได้เป็นโจรทำไมกูจะต้องมานั่งผจญอยู่กับเรื่องพวกนี้ด้วยทำไมมึงไม่ไปบุกทลายจับโจรที่บ้านนะมึงมาตั้งด่านรอให้มันวิ่งมาหาเนี่ยนะมึงใช้ส้นตีนอะไรคิดกันวะแล้วไอ้นโยบายเรื่องด่านนี่เลิกทีนะครับหัดอายมั่งหัดสงสารประชาชนมั่งรถขนผักนะผมจะบอกให้นะสมัยก่อนพวกมึงก็รีดไถเขาประจำไอ้รถรั้วรถเฮียเนี่ยกูก็รำคาญมันเหมือนกันนั่นแหละนะแต่เขาก็ทำมาหากินกูก็ต้องทำใจถ้าไม่มีไอ้รถรั้วขนผักนี่นะรถพวกนี้นะครับคือรถที่ไปวิ่งรับผักจากเกษตรกรนะครับมึงรู้ผักมูลค่าเต็มคันรถเนี่ยได้กำไรกิโลละบาทสองบาทเท่านั้นเองนะเขาไปรับมาแต่ละเที่ยวเนี่ยเขาคิดค่าขนส่งเนี่ยกิโลละสามบาทสมัยก่อนนี่สองบาทในอดีตแค่บาทเดียวนะท่านั้นรถกระบะขนาดหนึ่งตันเนี่ยถ้ามึงบรรทุกหนึ่งตันนี่ชิบหายเลยครับกิโลละบาทหนึ่งตันก็ได้แค่พันบาทเขาถึงต้องต่อรั้วต่อเลอขึ้นมาเพราะรถกระบะมันไม่ติดเวลามันคล่องตัวราคามันถูกเขาก็ไปเสริมนงเสริมแหนบต่อลงต่อรั้วขึ้นมาให้บรรทุกได้ห้าตันบรรทุกหนึ่งตันเนี่ยกิโลละบาทก็ได้แค่ห้าได้แค่พันบาทถ้าบรรทุกห้าตันก็ได้ห้าพันบาทถ้ากิโลละสามบาทหนึ่งตันก็ได้แค่สามพันมันยังไม่พอค่าน้ำมันเลยเต็มถังก็อย่างน้อยก็มีพันห้าไปกลับก็สามพันแล้วจะแดกเหี้ยอะไรเขาถึงต้องต่อให้บรรทุกได้สามตันหรือห้าตันพอได้ห้าตันเนี่ยเขาได้กิโลสามบาทเขาก็ได้ละหมื่นห้าหักค่าน้ำมันไปห้าพันนับที่เหลือค่าผ่อนรถส่งเสียลูกเมียเขาพวกมึงก็ไปรังแกเขาไงกูถึงต้องไปลุยไงว่าเฮ้ยวันนี้มึงอย่าไปจับเขาทำไมกระบะพวกนี้นะเขาคือคนที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแต่พวกมึงไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยทำลายเศรษฐกิจไทยต่างหากจะบอกให้นะตำรวจที่ตั้งด่านนี่มึงทำลายเศรษฐกิจไทยโดยไม่รู้ตัวนะชาวบ้านก็วิ่งรถเขาไปรับผักมาชาวสวนก็ขายผักได้ที่ตลาดไทยก็มีตลาดมาส่งมีคนมารับของจากตลาดไทยเอาไปขายตามตลาดสดต่างๆทั่วประเทศชาวบ้านก็ได้กินผักราคาถูกเพราะต้นทุนในการค่าขนส่งมันก็คือต้นทุนในผักถ้าค่าขนส่งมันถูกลงผักมันก็ถูกลงใช่ไหมดังนั้นชาวบ้านเนี่ยนะรถหนึ่งคันเนี่ยมันสร้างเศรษฐกิจขนาดไหนรู้ป่ะขับไป นะครับเด็กปั๊มก็มีรายได้จากการเติมน้ำมันเด็กอู่ก็มีรายได้จากค่าถ่ายน้ำมันรถเขามีรายได้มาเขาก็เอาเงินไปจ่ายนะคนขับรถพวกนี้มีรายได้มาเขาก็ต้องไปจ่ายให้ลูกไปโรงเรียนลูกเอาเงินไปโรงเรียนก็ไปซื้อข้าวกินแม่ค้าขายข้าวแกงที่โรงเรียนก็มีรายได้นะครับเอารถเข้าซ่อมช่างก็ได้ค่าแรงไปรับผักมาชาวสวนก็ขายผักได้ชาวสวนขายผักได้ก็เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยนี่คือเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะแต่ตำรวจทำเหี้ยอะไรลงทุนกลวยยางไม่กี่อันไอสัตว์ยืนแล้วก็ไถเงินเข้าไปแล้วเอาเงินไปไหนเดี๋ยวก็เอาเงินพวกมึงเงินที่ทุจริตมึงก็เอาไปเก็บไว้มึงไถไปเดือนละล้านเนี่ยมึงก็แดกได้เดือนละหมื่นนั่นเองแต่เงินที่มันหาจากระบบจากการทุจริตเนี่ยมันไม่รู้กี่แสนล้านแล้วมึงรู้ป่ะวันนี้เงินที่เกิดจากการทุจริตนี่นะครับนะมันเอาไปซุกไว้เงินในระบบมันถึงหายไปมั้งชาวบ้านเขาทำมาค้าขายเนี่ยเงินมันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมันก็ดีนะแต่พวกจังไรที่ทุจริตเนี่ยมันได้เงินไปเป็นพันๆล้านเนี่ยมันเอาไปซุกเงินมันจึงหายจากระบบเข้าใจไหมวันนี้นะครับคุณเคยเจอไหมว่าเงินบาทแม่งหายจากระบบครับพี่น้องก็ไอ้พวกจังไรที่มันทุจริตไปเนี่ยเป็นแสนแสนล้านนะครับความจริงเงินพวกนี้มันควรจะหมุนเวียนนะเงินมากมายเงินงบประมาณแผ่นดินนะครับสมมติหนึ่งล้านล้านบาทนะครับมีการทุจริตกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามแสนล้านบาทถ้าเงินทั้งหมดหนึ่งล้านล้านบาทกระจายไปในลงไปอัดฉีดไปสร้างงานในหมู่ประชาชนเนี่ยมันก็หมุนเวียนนะครับเงินหนึ่งล้านล้านบาทนะครับถ้ามันหมุนสิบรอบมันก็จะกลายเป็นสิบล้านล้านบาทแต่วันนี้นะมันถูกทุจริตไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามแสนล้านนี่หายไปนะแล้วเงินพวกนี้มันเอาออกมาใช้ไม่ได้มันต้องไปซุกไว้ลำพังในทุนที่ผูกขาดเนี่ยนะมันค้าขายร่ำรวยนะกำไรปีเป็นแสนแสนล้านมันก็เก็บไว้ในแบงค์นะครับเงินก็หายไปจากระบบนะครับลำพังที่มหาเศรษฐีนี่นะครับมันกำไรแสนล้านนะมันก็กินเดือนนึงไม่เกินแสนบาทหรอกมหาเศรษฐีมันแดกข้าวก็ได้ไม่เกินสามจานหรอกเงินก็หายจากระบบไปทุกวันทุกวันคุณรู้ไหมประเทศอื่นเขาถึงจำกัดความรวยเศรษฐีไงเขาถึงให้เศรษฐีเสียภาษีแพงๆเพราะมันรวยมากๆเนี่ยเงินมันหายจากระบบรัฐบาลก็ต้องดึงเงินออกมามาในรูปของภาษีมรดกพอพ่อแม่งตายเนี่ยมันจะยกมรดกให้ลูกเนี่ยมันจะถูกเสียภาษีที่สูงมากก็เป็นการดึงเงินคืนแผ่นดินครับถ้ามหาเศรษฐีปล่อยให้มันรวยมากๆเนี่ยครับมันก็เอาเงินเงินก็อยู่ในระบบมันก็อยู่ในในแบงก์ไงครับมันไม่มาหมุนเวียนแล้วเงินพวกนี้นะเงินทุจริตนะครับมันไปแล้วไปรับครับแต่เงินที่ชาวบ้านจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันไปไปอยู่กับไอเอเดี๋ยวก็ไปอยู่กับไอบีไอบีก็มาให้ซีไอซีกลับไปเอมันวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาดังนั้นเงินที่ทุจริตเนี่ยจากที่ตำรวจตั้งด่านและนายตำรวจหรือข้าราชการทั้งหลายที่ทุจริตไปเนี่ยวันนี้มันซุกอยู่ตามบ้านมันซุกอยู่ที่ห้องใต้ดินเงินพวกนี้ไม่ออกมาหมุนเวียนนะครับวันนี้คุณรู้ป่าวการทุจริตของประเทศไทยเนี่ยสิบกว่าปีหลังเนี่ยทุจริตกันเป็นแสนแสนล้านครับวันนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงธนบัตรนะครับยกเลิกธนบัตรยุคเก่านะครับแล้วเปลี่ยนธนบัตรใหม่นะครับแล้วให้ใครที่ซุกไว้ที่บ้านมาแลกคืนเนี่ยเราจะได้เงินมหาศาลเลยที่รู้เลยว่าเงินที่ไปซุกอยู่ตามบ้านมีมากมายขนาดไหนนะวันนี้สิ่งที่นักการเมืองมันกลัวสุดเลยนะถ้ารัฐบาลประกาศเปลี่ยนธนบัตรนะยกเลิกธนบัตรยุคเก่าเนี่ยแล้วใครที่ใครมีเงินอยู่ที่บ้านเนี่ยให้เวลาหนึ่งเดือนในการมาแลกคืนเนี่ยคุณจะเห็นแล้วมันจะขนเงินกันมามหาศาลเลยมาแลกเงินกันเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอสัตว์นี่มันร่ำรวยผิดปกติถึงบอกไงว่าไอ้ที่ตำรวจเนี่ยมึงตั้งด่านแล้วมึงได้เงินไปส่งนายมึงเนี่ยนายมึงรับไปเดือนละห้าล้านสิบล้านเนี่ยมันไม่เอามาใช้ทั้งสิบล้านหรอกมันใช้เต็มที่ไม่เกินล้านส่วนอีกเก้าล้านมันเก็บแล้วมันก็ซุกไว้ในบ้านนั่นแหละเงินก็หายจากระบบไปทุกวันจากการทุจริตคุณรู้ไหม นี่ไงครับผมนึกว่าการตั้งด่านนะมันคือการส่งเสริมการทุจริตมันคือการทำลายเศรษฐกิจชาติมึงรู้ไว้ซะด้วยแก่จนหัวงอกคิดไม่ออกไอ้ชิบหายแล้วให้กูสอนทุกเรื่องพวกมึงข่มขู่รีดไถทุจริตเอาเงินไปซุกไว้เนี่ยวันนี้เงินที่ซุกอยู่ตามบ้านของนักข้าราชการและนักการเมืองเนี่ยมันมหาศาลเงินพวกนี้ไม่เคยกลับเข้าสู่ระบบประเทศเราถึงเงินฝืดอยู่ทุกวันนี้ไงเพราะมันไม่มีเงินในระบบเงินมันหายจากระบบตรวจสอบไม่ได้ถ้าผมเป็นนายกผมประกาศยกเลิกเลยกูแอบพิมพ์ธนบัตรรุ่นใหม่ไว้แล้วกูประกาศเลยหนึ่งเดือนนี้เหมือนที่อินเดียทำสำเร็จมาแล้วครับอินเดียประเทศที่มีการทุจริตมากเนี่ยประกาศยกเลิกธนบัตรครับรัฐบาลดูเลยสถิติว่าเคยพิมพ์ธนบัตรอันนี้ไปจำนวนเท่าไหร่ยกเลิกปุ๊บให้คนเอามาแลกสมมติว่าพิมพ์ไปหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยถ้าคนมาแลกแค่สามแสนล้านเนี่ยแต่เราพิมพ์ธนบัตรมาหนึ่งล้านล้านใช่ไหมครับรุ่นใหม่แทนรุ่นเก่าไอ้รุ่นเก่ามาแลกคืนแค่สามแสนล้านรัฐบาลได้กำไรเจ็ดแสนล้านทันทีเลยเพราะว่าไม่มีคนมาแลกเนี่ยพอหมดเขตการแลกเงินจำนวนนี้ก็ตกเป็นของรัฐเนี่ยเพราะรัฐพิมพ์เงินไปเท่าไหร่พิมพ์เป็นหนึ่งล้านล้านบาทวันนี้พวกมึงไปซุกตามบ้านกันเป็นแสนแสนล้านใช่ไหมกูเปลี่ยนธนบัตรใหม่ๆกูเปิดโอกาสให้มึงมาแลกคืนนะเอาธนบัตรรุ่นเก่าไปทำลายทิ้งแล้วเอาธนบัตรรุ่นใหม่ไปปุ๊บเนี่ยเรารู้นี่พิมพ์เงินไปเท่าไหร่เนี่ยมันมาแลกคืนเท่าไหร่ที่เหลือของกูละพอหลังจากนั้นเสร็จพ้นกำหนดธนบัตรรุ่นเก่าไม่มีสิทธิ์ถือเป็นกระดาษกงเต็กแล้วมึงจะเห็นเวลาแม่งทำกงเต็กกันเผาเงินนี่เผาเงินจริงนะแต่เป็นเงินที่ไม่มีคุณค่าแล้วก็ถูกยกเลิกไปแล้วไงลองทำดูดิครับประเทศไทยจะได้เงินมาเป็นล้านล้านบาทจากไอ้ผู้ที่ซุกไว้ตอนนี้คุณรู้ไหมคุณประยุทธ์ครับถ้าคุณอยากได้งบประมาณแผ่นดินนะคุณทำตามที่ผมบอกเลยครับคุณจะมีเงินอีกมหาศาลอะไรที่มันซุกอยู่ตอนนี้แต่คุณอาจจะไม่กล้าทำเพราะคุณก็ซุกไว้หรือเปล่าผมไม่รู้